มันมีครบทุกวัยนะตั้งแต่หนุ่มสาวไปจนแก่ชุดความคิดเนี่ยมันกลายเป็นชุดเดียวกันคิดใหม่ทำใหม่ทำใหญ่ทำเป็น
ถ้าผลงานยังเป็นอยู่แค่แบบ1 ปี <laughs> แล้วอีหลักอีเหลือแล้วประชาชนด่ากันอยู่ทั้งประเทศ จะกี่เพื่อไทยผมก็ว่าไม่มีทางหรอกที่จะโตได้คุณทักษิณกลับมาทำไมอุ๊งอิ๊งมาเล่นการเมืองทำไมจะมาหรือไม่มาเท่ากันอย่ามาดีกว่ามั้ง
บางคนมองว่านี่มันเป็นการดีลกันล่วงหน้าก่อนจะถึงวันเลือกตั้งที่จะต้องสู้กับพรรคประชาชน
ครับ
จับมือกันเป็นพันธมิตรหลวมๆซะก่อนหลบหลีกกันให้มันชัดเจนไม่ใช่ไป รอจนถึงวันเลือกตั้งแล้วค่อยไปคุยเนี่ยมันไม่ทันต้องวางแผนสกัดพรรคประชาชนเอาไว้ล่วงหน้าเลยเสมามองยังไงฮะ
ใช่ ใช่ ก็เนี่ยก็เป็นเช่นนั้นแบบที่จอร์จว่าเนี่ยแต่มันมีความยากไง ของฝ่ายที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็จะไปมองพรรคก้าวไกลซึ่งแปลเป็นพรรคประชาชนเนี่ยก็มองว่าคล้ายๆว่าเฮ้ย คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่แต่คนรุ่นใหม่ในนัยยะที่เราต้องเข้าใจนะจริงๆแล้วเนี่ยหมายความว่าคนคิดใหม่ทำเป็นทำใหม่ไม่ใช่เรื่องอายุ แต่ตรงเนี้ยพวกนี้มองว่าเฮ้ยพวกนั้นมันมีแต่ อายุประมาณเนี้ยแล้วก็ลงมา แต่ถ้าเรามาดูปรากฏการณ์ ของการที่ยุบพรรคก้าวไกลแล้วเกิดพรรคประชาชนเกิดเงินบริจาคเกิดสมาชิกที่มาสมัครกันเข้าแถวต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยมันมีความต่างทางวัยวุฒิแล้ว มันมีครบทุกวัยนะตั้งแต่หนุ่มสาวไปจนแก่นะ อันนี้คือความได้เปรียบของพรรคประชาชนเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าชุดความคิดเนี่ยมันกลายเป็นชุดเดียวกันคิดใหม่ทำใหม่ทำใหญ่ทำเป็น แล้วก็วัยไม่ใช่เรื่องปัญหาแล้วแบบที่เมื่อก่อนบอกเฮ้ยไอ้พรรคนี้มันมี
มีแต่เด็ก
ไม่ใช่แล้วแต่ไอ้พรรคที่เป็นขั้วรัฐบาลนี่สิมันเหนื่อย เพราะว่ามันมีทั้งต่างวัยแล้วก็ต่างชุดความคิดอีก มันกว่าจะผสมผสานความลงตัวเนี่ยเสียเปรียบ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเดินหน้าต่อไปยังไงเนี่ยแล้วเราเห็นนะเงินบริจาคเฮ้ย20 ล้านแล้วเดี๋ยวจะไปถึงไหนก็ไม่รู้แล้วก็พื้นฐานของสมาชิก 50,000 มีความหลากหลายขึ้นนะครับสมาชิกเดิมก็ยังไม่ไหลมาอีกที่เขามีถึงแสนและจากสมาชิกเนี่ยลองไปตรวจสอบแล้วเริ่มเห็นเถอะวัยวุฒิมันจะเริ่มต่างขึ้นต่างขึ้นตรงเนี้ยชุดความคิดเดียวชุดความคิดเดียวคืออะไรป่ะต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี้ย ที่มันสับสนโอลหม่านเนี่ยแปลความตีความเหมือนในคดีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนิยามของไอ้จริยธรรมนี่ก็ปวดหัวแล้วแล้วขอบเขตการจะใช้อำนาจก็มันกว้างหรือจนแบบบางคนบอกไร้ขอบเขตอะบางครั้งว่าศาลรัฐธรรมนูญไอ้ตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญอีกไอ้ตรงนี้ล่ะมันถึงเป็นมูลเหตุของ
ฉะนั้น
ที่ต้องการเกิดการเปลี่ยนแปลง
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง ผู้คนหลากหลายมารวมตัวกันมีความขัดแย้งกันภายในความคิดก็ไม่เป็นเอกภาพแต่ด้วยความจำเป็น
ใช่ ใช่ เพราะชุดความคิดมันไม่เป็นเอกภาพนั่นแหละถูกต้อง
จะต้องจับมือกันและอีกขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแนวความคิดมันเป็นเอกภาพฉะนั้นเวลาคิดเนี่ยมันง่ายในแง่จะหลบหลีกกันว่าจับมือกันหลวมๆเพื่อจะทำให้เราอยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนเดิมในการตั้งรัฐบาลครั้งหน้า
มันเป็นความจำเป็น นี่แหละสำคัญที่สุดมันง่าย ใช่ ใช่ ถูกต้องแล้ววัยเนี่ยของฝ่ายพรรคประชาชนมันเริ่มเห็นชัดแล้วไงคนที่ไปสมัครมันไม่ใช่ มันมีตั้งแต่10 กว่า20 กว่า30 40 50 60 70 80นู่น90ยังมีเลยฉะนั้นตรงเนี้ย มันเกิดแล้วเพราะว่าปรากฏการณ์เนี้ยมันเกิดมันคือความเห็นชัดไงว่าระหว่างที่เลือกตั้งครั้งล่าสุดน่ะคนเขาต้องการการเปลี่ยนแปลง แต่ไอ้พรรคที่ไปทำให้เกิดการไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยคือไอ้พรรคแกนนำเนี่ย
เพื่อไทย
นั่นแหละมันคือปัญหา แต่ตรงเนี้ยข้อเท็จจริงมันชัดแล้ว
ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการที่ปรับครม.อะไรแบบที่วันชัยว่าแน่นอนยังไงต้องเกิดเพราะท่านทักษิณต้อง ซัดเอกภาพมาให้ได้
อาจารย์วันชัยถ้าโจทย์คือต้องมากระชับอำนาจสร้างผลงานเพราะเขาก็ต้องมองเป้าไปถึงการเลือกตั้งครั้งถัดไปถูกไหมครับเดี๋ยวมันจะสายเกินไปถ้าไม่เร่งทำในขณะที่อีกฝ่ายนึงก็แรงเอาแรงเอาเนี่ยนะ
ใช่
มันง่ายแบบนั้นไหมที่จะแบบพยายามจะรักษาให้พรรคร่วมรัฐบาลมันหน้าตาแบบเดิมขึ้นอยู่กับว่าใครมากใครน้อยก็ไปว่ากันไปแต่อย่าให้อีกฝ่ายนึงตั้งรัฐบาลได้ก็แล้วกัน
ผมว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลงาน จะเป็นพรรคอื่นเนี่ยคือผมมองว่าในที่สุดเนี่ยพรรคอื่นมันจะน้อยลง จะเหลือแค่ภูมิใจไทย ส่วนภูมิใจไทยจะเหลือมากหรือเหลือน้อยนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมก็อนุมานเอาว่าขนาดนี้นะฮะแต่สรุปแล้วว่าไม่ว่ารวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐหรือประชาธิปัตย์นะฮะยังไงยังไงเนี่ยก็มีแค่เพื่อไทยกับพรรคประชาชนเท่านั้นเองพรรคอื่นๆผมเชื่อว่าจะลดน้อยถอยลงไปเพราะนั้นประเด็นเหล่านี้ ก็เชื่อเหลือเกินว่าหน้าตาที่สำคัญจะทำให้พรรคเพื่อไทยขับเคลื่อนและมีพลังสู้กับประชาชนได้พรรคประชาชนได้ ผลงาน ถ้าผลงานยังเป็นอยู่แค่แบบ1 ปี <laughs> แล้วอีหลักอีเหลือแล้วประชาชนด่ากันอยู่ทั้งประเทศเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนนายกเศรษฐกิจเมื่อไหร่จะดีอย่างนี้อยู่เมื่อไหร่เนี่ยจะกี่เพื่อไทยผมเขาว่าไม่มีทางหรอกที่จะโตได้ดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณทักษิณออกมาขับเคลื่อนไม่ใช่ปรับแค่ครม.เท่านั้นปรับนั้นก็เป็นการกระชับอำนาจเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องกระชับผลงานกระชับให้พี่น้องประชาชนนิยมชมชอบเหมือนในอดีตนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตเรื่องพรรคประชาชน ไม่ว่าคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ ความจริงผมก็ ลึกๆนี่ผมก็อยากให้มีพรรคนี้นะแล้วก็เป็นฝ่ายค้านที่ดีแต่ปัญหา เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงในลักษณะอย่างที่คำวินิจฉัย อันเนี้ยลดเพดานลงเสียบ้าง เรื่องการจาบจ้วงล่วงละเมิดบางทีเราบอกเราไม่ได้จาบจ้วงล่วงละเมิดแต่คนที่อยู่กับพรรคคุณคนที่อยู่ข้างๆคุณแล้วคนอยู่ในพรรคคุณแม้ต่างๆทั้งหมดมันเป็นคนจาบจ้วงล่วงละเมิดซ้อกร่อนบ่อนทำลาย แล้วมันจะทำให้พรรคคุณโตไปได้อย่างไรดังนั้นเนี่ยผมว่าเขาต้องลดเพดานนี้ส่วน อื่นๆเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในการกินดีอยู่ดีเปลี่ยนแปลงความยุติธรรมให้เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงความเหลื่อมล้ำให้มันเกิดขึ้นถ้าเขาทำได้อย่างนี้
ก็ว่ากันไป
ผมว่าเขามีสิทธิ์โตขึ้นแต่ถ้ายังมาจมปักติดกับดักเรื่องอย่างนี้ผมว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือพรรคอะไรยังไงก็ตาม
ดันเพดาน
ถ้ายังในเวลานี้จะมีปัญหากับเขาร่ำไป
ฉะนั้น ฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะหลบหลีกกันได้สมมติถึงเวลาเลือกตั้งเลยนะแต่ถ้าผลงานที่อยู่ตลอด4 ปีมันไม่ดีเนี่ย ก็อย่าไปหวังเลยเพราะคนก็จะมองรวมว่าเป็นพรรครัฐบาลนั่นแหละถูกไหม
เชื่อ
ฉะนั้นมันอยู่ที่พรรคแกนนำคือเพื่อไทยที่จะทำผลงานให้ได้จะดีไม่ดีเนี่ยยังไงประโยชน์หรือโทษมันตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยอยู่ที่นายกของเพื่อไทยแน่ๆ
ครับ ก็ตลอด9 ปีมาเนี่ยใครเขาจะไปโทษเพื่อไทยล่ะเขาก็ต้องโทษรัฐบาลใช่ไหมแล้วเพื่อไทยมันก็โตลงเลือกตั้งกี่ครั้งก็โตใช่ไหมแต่คราวนี้ตัวเองเป็นรัฐบาลเต็มเต็ม
ไม่ได้ละ
ถ้าคุณไม่มีผลงานเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณก็ไม่เกิดพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีทางเกิดครอบครัวก็เสียหาย
โอ้โห
ขณะที่พรรคประชาชนถ้ายังเดินวิธีแบบเดิมเพดานแบบเดิมก็ไปขยายฐานมวลชนไม่ได้อีกอยู่ดี
ประโยคสุดท้ายเนี่ย
ไม่ได้
ต่างฝ่ายต่างมีโจทย์ของตัวเอง
แล้วบางทีในที่สุดประชาชนก็จะถามว่าคุณทักษิณกลับมาทำไม
นี่ล่ะ
อุ๊งอิ๊งมาเล่นการเมืองทำไม
ไม่สามารถจะเอาผลงานเดิมกลับมาได้
จะมาหรือไม่มาเท่ากัน อย่ามาดีกว่ามั้ง